กับที่ไตรเทพไปเมื่อวาน
อืมใช่ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก FC นะครับ ท่านได้เดินทางมาตรวจสอบกับห้องพระศรีคเณศโกปาลอมูเลตนะครับ skkp ว่าพระที่ท่านได้ครอบครองอยู่เนี่ย มีความแท้และเก่ายังไงครับ ไม่ทราบว่าคุณอาเดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
บางบัวทองครับ
บางบัวทองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระที่คุณอาได้ครอบครองไว้เนี่ยไขข้อสงสัยเพราะคุณอาไม่เคยไปที่ไหนเลย คุณอาไม่เคยไปที่ไหนเลยครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ
โอเค
ครับเราจะมาตรวจสอบพระของคุณอานะครับ ว่าคุณอานี่คือพระเขาเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่
ครับ
พิมพ์ใหญ่นะครับ มีฐานแซมด้านล่างเนี่ยพูดง่ายๆคือพระพิมพ์เสียดม
เสียดง
เสียดมนะครับเสียดมพุทธลักษณ์นั้นเป็นพุทธศิลป์ เรียกว่าสมัยอู่ทอง สมัยอู่ทองนะครับ มีรูปลักษณ์ที่ รูปร่างเขาเรียกว่ารูปลักษณ์เป็นพระ ประธานพิมพ์ใหญ่
ครับ
พระประธานพิมพ์ใหญ่นะครับ
ครับ
มีเส้นทรายสังกติครบพร้อมบริบูรณ์คือครบชัดเจนแม้กระทั่งเส้นครอบแก้วเนี่ย มีพุทธลักษณ์ เป็นคล้ายๆกับระฆัง คล้ายๆกับระฆังนะครับ
ครับ
เพราะว่าพุทธลักษณ์เนี่ยจะมีลักษณะที่เล็กลง ก็เหมือนกับระฆังครอบมันจะมีอยู่สองส่วนคือส่วนที่เป็นครอบแก้วกับครอบระฆังของนาเป็นครอบระฆัง
ครับ
อันนี้เราจะมาดูที่ ความชัดเจนอีกอย่างอีกมิติหนึ่งก็คือการขยายที่ 1,600 เท่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จบ ทุกกระบวนการทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพราะว่าการทำไมถึงบอกว่าจบทุกกระบวนการเราดูพิจารณาจากเรื่องพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงทั้งหมดเข้าในรูปแบบของพระสมเด็จนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะมาแยกยุคกันว่าพระสมเด็จเนี่ยตรงเนี้ยเป็นพระเนื้ออะไร
ครับ
เพื่อความชัดเจนและเพื่อความถูกต้อง ในการที่เราจะเก็บรักษา หรือว่าการที่เราจะไปพูดต่อกับผู้คนว่าเนี่ยพระเนี่ยเป็นพระที่สร้างในยุคสมเด็จไหมนะครับ คุณอาเห็นลักษณะของ เนื้อหาไหมครับ เนื้อหามีความละเอียด
อ่า
เนื้อหาเขามีความละเอียด
อ่า
เนื้อหาเขามีความละเอียด การงอกของแคลไซต์เป็นการงอกที่เตี้ยๆเรื่อยๆและเนื้อพระเนี่ยมีความนวล
อันนี้อาจารย์อันนี้มีแคลไซต์
มีครับเนี่ย
อ่า
คือนี่คือลักษณะแคลไซต์
อ๋อ
แคลไซต์อาจจะขึ้นน้อยหน่อย ผมกำลังจะเข้าเรื่องว่า เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อดินเกาลีน เนื้อดินเกาลีนทำให้เราทราบถึงกรรมวิธีเขาเรียกว่าวัตถุดิบที่นำมาใช้
ครับ
วัตถุดิบนี้เป็นเนื้อเป็นดินเกาลีน ซึ่งเป็นดินเฉพาะ วังหน้า นะครับเป็นดินเฉพาะวังหน้า แล้วก็มีการใช้แพร่หลายตั้งแต่ช่วงยุครัชกาลที่3จนถึงต้นยุครัชกาลที่5นะ อันนี้เราจะมาดูลักษณะเขาเรียกว่าความเก่าของเขาก่อน เพื่อเข้าใจรูปแบบของพระนั้นมีความเก่าไหม แต่ให้ข้อมูลอยู่เสมอว่าการดูพระเก่าให้ได้ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาหาว่าเป็นพระยุคไหน นี่คือความเก่าของเขาเราจะเห็นการเหี่ยวย่น เหมือนกับท้องทุ่งท้องนาที่เหี่ยวย่นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เขามีแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าแคลไซต์นั้นเกิดขึ้นเป็นหย่อมเล็กๆก็คือเป็นการงอกของแคลไซต์หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นเนื้อปูนเกาหลี ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพระที่มีอายุนะครับความแท้เกิดละ เพราะพระแท้ต้องมีอายุก่อนถูกไหมไม่ใช่พระใหม่วันนี้เรากำลังจะมาหาว่าพระเนี่ยมีการสร้างที่ไหน
ครับ
เราดูจากตรงไหนครับเราดูจากสสารมวลสารที่ผสมใส่พวกนี้เป็นคราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับลักน้ำเกลี้ยงแล้วก็คราบทองคำเปลวที่มีมาปิดในองค์พระรูปลักษณะหรือว่าเอกลักษณ์ของพระกลุ่มนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระวังหน้า นะพอเราเข้าใจถึงวัตถุดิบทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปถึงข้อมูลของพระที่เชิงลึกมากขึ้นแต่ถามว่าเป็นพระวังหน้าแท้ไหมก็ยังแท้ครับแท้แล้วก็ทันสมเด็จด้วย
ครับ
อาจจะเป็นพระยุคกลาง
ฮะ
ตอนต้นจนถึงจน ไม่ใช่ยุคกลางตอนต้นเขาเรียกว่ายุคกลางจนถึงยุคปลายตอนต้นยุคปลายตอนต้นก็คืออยู่ในชุดของการมีการสร้างพระจำนวนเยอะขึ้นโดยช่างวังหน้าเข้ามาช่วยกันกับช่างสิบหมู่แล้วก็ช่างชาวบ้าน
ครับ
นี่เราก็จะได้ข้อมูลพระทั้งหมดเวลาเราไปบอกกล่าวเล่าศิษย์กับลูกหลานเราเนี่ย ว่าพระเนี่ยทานสมเด็จไหม เราบอกได้เลยบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าทานสมเด็จนะครับมีมวลสารของสมเด็จด้วยหรือเปล่ามีครับเนี่ยคือมวลสารพวกเศษกรวด เศษหิน เศษ เขาเรียกว่าหินที่เป็นแร่กายสิทธิ์ที่สมเด็จท่านได้นำมาใส่แล้วก็วังหน้าได้ไปขอมวลสารพวกนี้เอามาใช้ด้วย นี่คือเหตุผลที่เราทำไมจะต้องให้พระสมเด็จ นะครับทำไมต้องให้พระสมเด็จแล้วเวลาเราไปต่อกับลูกหลานแล้วเนี่ยลูกหลานจะได้ภาคภูมิใจต่อ
ครับ
นะ
ครับ
เท่ากับองค์นี้ก็แท้แล้วก็มีมวลสารของสมเด็จเช่นเดียวกันแต่เป็นพระวังหน้า
ครับ
องค์ต่อมาเนี่ยองค์นี้เป็น พระพิมพ์หล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์หล่อหลวงพ่อเงิน หล่อลอยองค์หลวงพ่อเงิน เราสังเกตพุทธลักษณ์เห็นไหมครับพุทธลักษณ์ของท่านเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกับภูเขาแสดงถึงเอกลักษณ์ของการปั้นมือ แสดงถึงเอกลักษณ์ของการปั้นมือและใบหน้าหน้าตาของท่านไม่คมชัดเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของพระเขาเรียกว่าพระพิมพ์ขี้ตา
ฮะ
นะครับไม่ใช่พระที่ เป็นยุคหลังหรือว่ายุคกลางที่มีการนำมาหล่อหลอมที่ดีขึ้นมีการแกะบล็อกหุ่นเทียนที่ดีขึ้นพวกนั้นจะเป็นพระพิมพ์นิยม นะครับ
ครับ
วิธีการสังเกตหรือพิจารณาเนื้อหาพระเรามาพิจารณาจากเนื้อใน เราจะให้ข้อมูลอยู่เสมอว่าเราดูเนื้อในให้เข้าใจครับพอเราดูเนื้อในเข้าใจแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะปิดประตูทั้งหมด เห็นเกณฑ์ของโลหะไหมครับเกณฑ์ของโลหะเนี่ยเป็นเกณฑ์ของโลหะที่มีความละเอียด แล้วก็มีสีสันของโลหะ หลากหลายก็คือมีมากกว่า5สี มีมากกว่า5สีเหมือนสีรุ้งเลยนะครับมันก็สีรุ้งเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพิจารณาไปด้วยกัน เข้าใจข้อมูลไปพร้อมๆกัน
ฮะ
นะ อันนี้ตรงนี้ตรงจุดเป็นจุดที่แปลกละเริ่มมีเขาเรียกว่ามีการลงชาติลงรักล่องชาติเอาไว้กลุ่มรักล่องชาติเนี้ยส่วนมากนะครับ จะเป็นพระของในกลุ่มของวังหน้าก็คือช่างฝีมือพวกนี้จะเป็นช่างฝีมือแล้ววัตถุดิบพวกนี้เป็นวัตถุดิบที่มีใช้เฉพาะในกลุ่มวังหน้า นะครับ แล้วก็เรื่องเนื้อหาเป็นตัวสรุปได้อีกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ พระที่สร้างขึ้นในวังหน้าแสดงว่าพระชุดนี้หรือว่าพระองค์นี้มีการสร้างขึ้นในยุคสมเด็จโต มีการสร้างในยุคสมเด็จโตแล้วก็สร้างโดยวังหน้า
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นการที่จะไม่ผิดในข้อมูลที่บางคนท่านอาจจะบอกว่าพิมพ์นี้ไม่ได้ ในยุคหลวงพ่อเงิน
ฮะฮะ
ถูกไหม คือเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นการข้อมูลที่มีที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่าพิมพ์นี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่เผอิญเขาไม่ได้ให้ข้อมูลว่าพระเนี่ยมีการสร้างที่ไหนแต่เขาตีเก๊ไปเลยถูกไหมแต่เราไม่ตีเก๊เรากำลังดูพระว่าพระเนี่ยเป็นพระที่ไหน
อ่า
นะเพราะว่าพระของเขาเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เขาเรียกว่ารูปร่างอัตลักษณ์ของเขาอยู่ รูปร่างอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้วในกระบวนการของการหล่อพวกนี้เป็นการหล่อโบราณ แต่เป็นการหล่อโบราณที่มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น นะครับที่ดีขึ้นก็แสดงให้เรารู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มวังหน้า เพราะเกณฑ์โลหะเล็กลงละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแต่ก็ยังแฝงด้วยความแห้งและความมีอายุ
ครับ
นะครับถ้ากับเป็นพระถึงจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินแต่คือเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อเงินที่สร้างในยุคสมเด็จโตแต่ก็ดีอีกเพราะว่าอะไรครับเราได้พระที่สมเด็จโตท่านสร้าง
อ่าครับเอ๊ะ
มีความมาตรฐานเขาเรียกว่ามีความ อยู่ในศรัทธาที่เราศรัทธาอยู่แล้ว
อ่าคือไม่ใช่ ของวัดบางคลาน
ไม่ใช่ของวัดบางคลานนะครับเพราะถ้าเป็นวัดบางคลานคือเราต้องเข้าใจในกลุ่มของกระบวนการสร้างก่อนแล้ววัดบางคลานเนี่ยเขาจะเป็นวัดเขาเรียกว่าวัดนอกเมือง
อ่า อ่าฮะ
วัดชาวบ้าน
ฮะฮะ
ไม่มีกรรมวิธีการหล่อพระที่ดีอย่างนี้นะครับ
อืม
เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังเป็นเครื่องไม้แบบชาวบ้านนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ชาวบ้านทำกันขึ้นมา หลอมกันขึ้นมาเหมือนตีมีดตีพระอะไรตามสัดส่วนที่เขาทำได้แต่เนี่ยมันเป็นวัฒนาเขาเรียกว่าวิวัฒนาการที่ดีกว่า
อืม
เพราะเกณฑ์โลหะเป็นเกณฑ์โลหะที่ละเอียดมากกว่า เป็นการทำให้เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ดีกว่าคุมอุณหภูมิไฟได้ดีกว่าและโลหะเป็นโลหะที่สามารถหลอมละลายในระยะเวลาที่เท่ากัน เป็นของวังหน้า
อ๋อของ
เป็นของวังหน้า
ครับผมครับผม
องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นพระพิมพ์นิยม นะครับระหว่างพิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยจะแตกต่างกัน ด้วยหน้าพระพักตร์ของท่านด้วยพิมพ์ทรงและขนาด พิมพ์ทรงและขนาดก็จะเปลี่ยนไป เป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์ที่ดีขึ้นนี่เราพิจารณาจากพิมพ์ทรงก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปเรื่องเนื้อหา เราพิจารณาในเรื่องพิมพ์ทรงก่อนเราได้พิมพ์ทรงทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะมาเข้าใจถึงว่ากรรมวิธีการสร้างหรือวัตถุดิบที่นำมาใช้ก็คือการขยาย พอเรานำเข้าสู่การขยายแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเกณฑ์ของโลหะ นี่คือเกณฑ์ของโลหะ นะครับมีเกณฑ์ของโลหะมีการไหม้ของขี้เบ้า มีการไหม้ของขี้เบ้าหรือว่าคราบตะกันโลหะ ที่เขาบอกกันว่าเป็นคราบปูคราบขี้งูขี้ควายขี้เบ้าที่อยู่ด้านนอก มันเป็นการพิจารณาจากภายนอก แต่พอเราเข้าขยายเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเป็นตะกันโลหะ
อืม
ก็คือตะกันที่เป็นเขาเรียกว่าโลหะที่มันหลอมละลายจนไหม้เป็นจุน นะ
ครับ
หลอมละลายจนไหม้เป็นจุนทำให้เรารู้ข้อมูลขององค์พระว่าเป็นโลหะข้างนอก โลหะชาวบ้านละไม่ใช่โลหะในวังในรั้วในวังหรือเป็นโลหะที่เป็นโรงงาน นะถ้าเป็นโลหะโรงงานแล้วเนี่ยตัวนี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าโลหะโรงงานนั้นเป็นโลหะที่บริสุทธิ์
ฮะ
นะครับโลหะที่เป็นบริสุทธิ์ไม่เหมือนกับโลหะชาวบ้านชาวบ้านคือเอาอะไรมาใส่ก็ได้ นะครับคือบ้านนู้นอยากเอานี่มาใส่อยากเอาคนโทน้ำมาใส่อยากเอาใจกันพระเอาอะไรมาใส่
ฮะ
ตามสัดส่วนพอมีการรู้ว่าหลวงพ่อท่านอยากดังสร้างพระ ก็เอามาให้ท่านแล้วก็สร้างขึ้นมา ได้ดู ให้ชัดๆนิดนึงนะครับแล้วเกณฑ์โลหะถ้าเราสังเกตเกณฑ์โลหะเกณฑ์ของโลหะนั้น จะเป็นเกณฑ์โลหะที่มีความหยาบมากกว่าวังหน้า ความหยาบเข้ากับวังมากกว่าวังหน้าแต่แสดงผลของเขาว่าผลของเขาเนี่ยเป็นการทำที่อยู่นอกวังไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวังหน้าละ
ฮะ
แต่เป็นพระยุคไหนนะครับเรามาดูพิจารณาอีกทีนะเกณฑ์ของโลหะ จะเป็นเส้นเลย เป็นเส้นเส้นคล้ายๆกับเส้นพิมพ์เกล็ดพิมพ์เสน เคยจะดมยาดมพิมพ์เสนไหมน่ะอย่างนั้นแหละมันจะเป็นเกล็ดพิมพ์เสนซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่
เคยครับ
เรียนรู้หรือว่าเข้าใจว่าพระเนี่ยมีการสร้างอยู่ ยุคแรกยุคกลาง ยิ่งลายเส้นของเกณฑ์โลหะพวกนี้มีความละเอียดมากขึ้น
อืม
ยุคก็จะยิ่งไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นก็คือยุคกลางยุคปลายแต่ถ้าเป็นยุคต้นลายเส้นพวกนี้จะมีความหนาแน่นมากกว่า
อืม อืม
มีความหนาแน่นมากกว่าคือหล่อที่วัด
ฮะ
อันนี้มีการนำไปหล่อที่โรงงานที่ในตัวพระนคร
อืม
ในตัวพระนคร แต่ก็ถือว่าเป็นพระ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะเพราะว่าการที่จะเอาเข้ามาหล่อในวัดเนี่ย <coughs> ในยุคนั้นลูกศิษย์ลูกหาเริ่มมีศักดินามากขึ้นที่เข้ามาหาท่าน ก็สั่งอาสาที่จะไปหล่อที่พระนคร แล้วก็มากลับมาให้ท่านปลุกเสกอีกทีนึง
ฮะ
แต่ก็ได้รับมวลสารของท่านไปด้วยนะไม่ใช่เอาแค่โลหะไปอย่างเดียว เราดูจากตรงไหนครับ เราดูจากเห็นเม็ดเกล็ดตรงนี้ไหมครับ เม็ดเกล็ดที่เป็นเม็ดมวลสาร นี่คือเม็ดเกล็ดมวลสารคือหินกรวด
อ่าฮะ
หินแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนำมาใส่ไปด้วย นะมันไม่ละลายแต่การละลายของเขามีการความมีขนาดเล็กลง
ฮะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของ การนำมาสู่ในกระบวนการที่มีการ บดให้ละเอียดขึ้นแล้วค่อยใส่ ไม่ได้บดที่วัดอันนี้แต่ก็คือเป็นพระที่ทันยุคเป็นพระที่ทันยุคในหลวงพ่อเงินวัดบางคลานคือพิมพ์ขี้ตานะครับ สบายใจได้เลยว่าใครบอกว่าไม่ทันก็ ให้เอาปากกามาวงในวงตรงนี้ <laughs> ว่าทำได้ยังไง องค์ต่อมาเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์จอบใหญ่ จอบใหญ่พิจารณาจากตรงไหนครับ ลักษณะของจอบจะใหญ่กว่า จอบเล็กแล้วจะมีจุดไข่ปลา ถ้าเราเห็นชัดเจนนะครับจุดไข่ปลาคือจุดลักษณะของพิมพ์กรอบ ที่บอกว่ารูปลักษณ์ของพระมีการแกะได้ใหญ่ขึ้นถ้าเป็นจอบเล็กจุดไข่ปลาตรงนี้จะไม่ปรากฏให้เราเห็น ส่วนที่เขาว่ามีแผ่นพิมพ์เขาดูกันตรงนี้ เราดูกันตรงนี้ นี่คือลักษณะวิธีการสังเกตด้วย 10x ที่เขาเล่ากันมา
ครับ ครับ
นะแต่เราไม่ดูตรงมุมนี้ดูตรงมุมนี้เรามันไม่จบ ดูก่อน ลองดูก่อน คุณอาเห็นเกณฑ์ของโลหะไหมครับ เกณฑ์ของโลหะ มีไม่เยอะ ไม่เข้าอยู่ในกระบวนการของการหล่อโบราณ
อ๋อ
นะครับ
ฮะฮะฮะ
เป็นการบ่งชี้หรือว่าการนำไปสู่กระบวนการของการหล่อใหม่ และคาบตะกันเห็นไหมครับคาบตะกันเขาไหม้ไม่ลึก
อืม ครับ
นะครับพอเขาไหม้ไม่ลึกแล้วเนี่ยมันเป็นกลุ่มของพระที่ทำขึ้นมาใหม่
อืมครับ
เป็นกลุ่มของพระที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่ใช่พระที่มีอายุ
ครับ ครับ
ตามกระบวนการที่มีการหล่อหลอมเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับ เกณฑ์ของโลหะเขามีก็จริงแต่เป็นเกณฑ์ของโลหะที่มีลักษณะของโลหะสีเดียว เป็นการทำมาเฉพาะเขาเรียกว่าการมาเฉพาะเจาะจงว่า
อืม
ทำเป็นเนื้อทองเหลืองทองแดงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะคิดค้นมาในยุคนั้นเพื่อต้องการปั๊มให้เป็นพระรูปนี้
อ่าครับ อ๋อครับ
อันนี้คือพระที่ไม่ทันยุค
อ่าอ่า
พระที่ไม่ทันยุค
อ่า
เห็นไหมครับบางคนบอกว่าผมแท้ทุกองค์ มันก็ไม่แท้ก็มีไม่แท้ก็มีนะ
อ่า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  อ่า
มันขึ้นอยู่ว่าคุณอาไปเก็บมาคุณอาเจ้าของผ้ามีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้วนะเพียงแต่ผมเป็นคนตอบฟิล์มเอ็กซเรย์อันนี้
ใช่ใช่ ครับ
นะครับตอบฟิล์มเอ็กซเรย์อันนี้เป็นหลวงพ่อกะ หลวงพ่อย่านะครับ เราพิจารณาจากเนื้อหาหรือว่าจะพิจารณาจากพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยเรารู้แล้วพระท่านเป็นหลวงพ่อกะ ผง4ผง9เนาะนะครับ รูปลักษณ์พวกนี้เราถ้าถามว่าเอาข้อมูลของบล็อกแม่พิมพ์หรือว่าเอาบล็อกปั๊มของเขามาดูแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะบอกตรงๆนะคือเราไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นเนื้อพระที่อยู่ในยุคนั้นไหม
อืม
นะครับเพราะว่าการที่เราจะระบุว่าพิมพ์ทรงนี้เป็นพิมพ์ทรงที่ เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงเราอย่าลืมว่าการปั๊มมันคือเขาจะปั๊มไปเรื่อยๆนะครับพอบล็อกแม่พิมพ์อันนี้แตกหรือว่าบล็อกแม่พิมพ์อันนี้ชำรุดเขาก็เปลี่ยนบล็อกใหม่ จนกว่าโลหะที่เขาได้นำมาหล่อมารีดเป็นแผ่นนั้นหมดไป
อืม
เรามาขยายดู มีลักปิด เราเปิด นาเห็นลักษณะของโลหะไหมครับเป็นโลหะมันเป็นทองแดงอย่างเดียว ใช่ไหม
อืม
มันไม่มีเกณฑ์ของโลหะที่เป็นแท่งผลึกข้างในนะครับ
ฮะฮะ ฮะ
แล้วก็วิธีการสังเกตอีกอย่างนึงคือคราบตะกันพวกนี้มันลอยอยู่ข้างบน
อืม
มันไม่ได้เกิดจากการหล่อโบราณ เพราะเราอธิบายการหล่อโบราณก่อนการหล่อโบราณคือการนำโลหะหลากหลายชนิด มาหลอมรวมกัน
ครับ
ตามสูตรโบราณว่าจะต้องเอาโลหะศักดิ์สิทธิ์หรือโลหะที่ชาวบ้านได้นำมาถวายให้เป็นทานกุศลในการสร้างพระนะครับเพื่อให้เกิดพุทธบารมีที่ยิ่งใหญ่ ในการที่จะสร้างพระต่อไป ก็เลยเอาพระโลหะพวกนี้มาหล่อหลอมและโลหะพวกนี้มีการหล่อหลอมในกรรมวิธีที่แตกต่างกันคือการหลอมละลายแตกต่างกันพอเกิดการหลอมละลายแตกต่างกันแล้วก็ทำให้เกิดเกณฑ์ของโลหะและคราบตะกันที่ไหม้อยู่ตามหลวงพ่อเงินองค์แรกนะ
ครับ
แต่พอองค์เนี้ย เราเรียกว่าคราบตะกันที่ไหม้อะมันไม่ไหม้แห้ง มันยังมีความฉ่ำอยู่ในตัวเองอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับการลงรักปิดทองนี้เลย
อืม อ่าอ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับการลงรักปิดทองไม่ได้มีผลแต่การลงรักปิดทองนั้นเป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบที่ผู้คนได้เอามาปรุงแต่งเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้อหาพระพอเนื้อหาพระมันไม่ถึงยุคแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปทันยุคมันยากมาก มันยากมากเลยนะครับก็เท่ากับพระองค์นี้คือสัดส่วนของพระที่ยังไม่ทันยุค
ครับ อืม
นะครับ
ครับครับครับ
ก็เอาเป็นว่าของคุณอาเสียใจด้วยได้มา5 องค์หลุดไป2 องค์นะครับ ต้องขอบพระคุณคุณอานะครับ
ฮะ
ว่าคุณอายังให้ความให้เกียรติที่จะมาตรวจสอบกับผมได้ให้ความไว้วางใจนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ